จะว่าไปแล้วในบ้านเรานี่มีศิลปินอยู่จำนวนมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพื้นที่ในการแสดงออกนี่สิคะดูว่าจะจำกัดนะคะ ครั้งนี้ค่ะเราเลยได้เห็นเหล่าศิลปินเนี่ยไปยึดตึกร้างเลยค่ะ เพื่อจัดแสดงงานศิลปะ เป็นศิลปะภาพถ่ายนะคะ ว่าจะจัดวางจะสวยแค่ไหนคุณกริษฐาดีมีไปชมมาแล้วดูติดใจด้วย สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอภิยาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกันดาค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะบอกที่มาที่ไปก่อนค่ะปัญหามันเกิดจากว่าช่างภาพที่เป็นมือสมัครเล่นหลายคนมีความสามารถนะคะมุมมองการถ่ายภาพเนี่ยไม่แพ้มืออาชีพเลยค่ะแต่ว่าติดปัญหาอยู่ที่พอไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มีพื้นที่ให้
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จัดแสดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาจะไปจองแกลเลอรี่แต่ละครั้งค่ะเสียค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็รอคิวเป็นเวลานานเพราะว่าศิลปินมีมากใช่ไหมคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อภิยาทีนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของ EXIT Exhibition ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ EXIT
ค่ะ
ทางออกใช่ไหมคะเขาก็ตั้งใจหาทางออกค่ะเรื่องของพื้นที่จัดแสดงเนี่ยแหละค่ะโดยยึดพื้นที่ว่างๆนะคะตรงตีนสะพานหัวช้างก็จัดแสดงผลงานภาพถ่ายโชว์ฝีมือกันไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้เน้นขายนะคะแต่ก็ตั้งใจจะบอกว่าผลงานดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในแกลเลอรี่เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมาอาจจะสงสัยนะคะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมารวมตัวทำอะไรกันสักอย่างในพื้นที่ที่ร้างๆที่ดูไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นอกจากตึกเก่าๆกับลายกราฟฟิตี้ค่ะแต่ว่าพอพวกเขาค่ะยกผลงานภาพถ่ายที่ต่อกรอบไม้อย่างดีออกมาเนี่ยคนละไม้คนละมือก็เห็นชัดเลยนะคะว่ากำลังจะมีนิทรรศการเกิดขึ้นช่างภาพมากประสบการณ์รวมถึงมือสมัครเล่นเกือบ30 คนค่ะก็ปีนตึกร้างกันเลยอาศัยตะปูค่ะที่มีอยู่แล้วแขวนภาพแล้วก็เพื่อความสวยงามเนี่ยก็เจาะเพิ่มด้วยเหมือนกันนะคะไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ใช้สว่านแบตเตอรี่เจาะเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาไม่มีไฟฟ้านี่แหละก็ทำให้งานนี้ค่ะจัดแสดงได้ไม่ถึงค่ำเพราะว่าพอแสงหมดเนี่ยก็มองไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โชว์กันอยู่ตรงนี้วันละ 4-5 ชั่วโมงเองพอตกดึกเนี่ยตอนค่ำๆหัวค่ำก็เก็บกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเป็นนิทรรศการค่ะที่ไม่ได้หวังจะขายของแต่ก็เน้นการพบปะและก็โชว์ฝีมือแบบไม่ได้กำหนดหัวข้ออะไรมากมายค่ะขอแค่ให้เป็นภาพถ่ายขาวดำจุดประสงค์นะคะก็เพื่อพูดเรื่องของพื้นที่จัดแสดงค่ะว่าผลงานเจ๋งๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในแกลเลอรี่ก็ได้โดยไม่จำกัดชนชั้นด้วยนะคะเลือกกันที่ฝีมือจริงๆค่ะไม่จำกัดว่าช่างภาพจะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ใครจะได้มากกว่าได้กันคนละภาพถึง2ภาพเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดเป็นนิทรรศการกลางแจ้งค่ะชื่อว่า EXIT Exhibition เป็นอีกทางออกนะคะสำหรับศิลปินที่เจอปัญหาไม่มีพื้นที่โชว์ฝีมือก็เลยยึดตึกร้างตีนสะพานหัวช้างตรงข้ามโรงแรมเอเชียที่คนเนี่ยก็เดินผ่านกันพลุกพล่านเรียกได้ว่าก็เรียกความสนใจจากคนทั่วไปได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ค่ะ อยากรู้ว่ามันคืออะไรใช่ว่าเฮ้ยทำไมถึงมีแบบพวกภาพมาโชว์อยู่ตรงนี้
แปลกยังไงคะเนี่ย
ใช่ ก็แปลกตรงที่ว่าสถานที่มันไม่ใช่ที่ที่จะมาโชว์ภาพเลย
สถานที่มันเป็นเหมือนบ้านผีสิงอะค่ะ แล้วมันเป็นตึกเก่าๆมันจะถล่มมา
คือมันไม่ใช่ที่ที่จะแบบว่าเฮ้ยมาโชว์ภาพเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอมีศิลปะอย่างนี้ก็โอเคนะคะ มันก็ดูกลมกลืนไปกับตึก
ที่มันว่างๆอย่างเงี้ย รกร้างว่างเปล่าเนี่ยทำให้น่าสนใจขึ้นเยอะเลย ใครผ่านไปผ่านมา แทนที่จะเป็นที่รกหูรกตานะกลายเป็นที่ที่สนุกสนานได้ไงเนี่ยนะครับเห็นไหมคนก็มาดูกันเยอะแยะ นะครับก็ต้องบอกว่าเรามี น้ำใจช่วยกันทำให้กรุงเทพมันสนุกสนานขึ้นผมว่ามันก็ดีออก
โดยตัวตั้งตัวตีของงานนี้ค่ะคือช่างภาพมืออาชีพอย่างคุณเหน่งวรพจน์หลักดีนะคะที่แม้ตัวเองนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องพื้นที่จัดแสดงอะไรมากนักแต่ก็อดน้อยใจแทนไม่ได้ค่ะเมื่อเห็นลูกศิษย์และก็ช่างภาพรุ่นน้องที่ฝีมือดีแต่ไม่ได้มีโอกาสขาดพื้นที่ค่ะเวลาจะจองแกลเลอรี่เนี่ยรอคิวเป็นปีๆนะคะมีค่าใช้จ่ายมากมายถึงภาพเนี่ยจะขายได้ก็ถูกหักเปอร์เซ็นต์ไปเกือบครึ่งเหมือนกันเพราะว่ามีเรื่องธุรกิจอยู่ด้วยใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
EXIT เพื่อหาทางออกปัญหานี้ร่วมกันค่ะตอนแรกเนี่ยก็คุยกันอยู่2คนคิดกันอยู่2คนเท่านั้นกลุ่มนี้ค่ะก่อตั้งมาได้ไม่ถึงเดือนมีผู้ร่วมอุดมการณ์ใน Facebook ประมาณ200 กว่าๆแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ส่งภาพมาแล้วจะได้จัดแสดงกันหมดไม่งั้นจะเยอะไปหน่อยใช่ไหมคะคุณกันดาก็คัดเลือกมา32ชิ้นเด็ดสำหรับนิทรรศการครั้งนี้ตรงตีนสะพานหัวช้างค่ะ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่นะคะแต่ก็มีออกเงินกับคนละนิดคนละหน่อยค่าปริ้นภาพไม่เกิน 1,000 บาทค่ะซึ่งก็คุ้มกับการแสดงงานก่อนตายอันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเองนะคะไปแอบดูเขาคุยกันใน Facebook ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเหน่งวรพจน์กันสักหน่อยถึงที่มาที่ไปของงานค่ะ
เรื่องมันเรื่องใหญ่ครับเรื่องแบบจริงๆ happy ตรงที่ว่าน้องๆได้แสดงออก happy มากครับ happy มากตรงที่ว่าน้องๆได้แบบรูปนี้เขาถ่ายรูปไว้นานแล้วแต่เขาโชว์ได้แค่ใน Facebook เพิ่ง Facebook เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ตกนานแหละแต่ใจจริงนะสมมติถ้าผมเป็นเศรษฐีพันล้าน จริงต่างนะผมอาจจะเปิดตึกตึกหนึ่ง ผมคุยเลยก่อน เปิดตึกตึกหนึ่งเพื่อให้งาน art ตรงนี้เข้าไปโดยไม่มีการแบ่งชนชั้น เข้าใจไหมครับผมว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยหัว art เยอะมากเมืองไทยเนี่ยไปดูตามกำแพงก็รู้ไปดูตามสถานที่ที่เขาเขียนก็รู้ว่าเขาอะแต่เขาไม่มีที่แสดงออก
คนต้นคิดนะคะก็มาเตะตาเอาพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันค่ะเมื่ออยู่ติดถนนพญาไทใช่ไหมคะก็เหมือนเป็นการเอาศิลปะค่ะมาใกล้ๆคนดูโดยไม่ต้องเดินเข้าไปหาชมในแกลเลอรี่ก็ได้แถมก็เห็นมานานนะคะว่าพื้นที่นี้เนี่ยดูเป็นพื้นที่เปิดที่ใครมีฝีมือค่ะก็มาพ่นสเปรย์อวดสีสันกราฟฟิตี้กัน ช่างภาพอย่างพวกเขาค่ะก็น่าจะได้ใช้ที่นี่เนี่ยอวดฝีมือกันบ้างก็เลยเลือกตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อเอาภาพถ่ายขาวดำมาแขวนนะคะก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเพราะว่าพื้นหลังเนี่ยอย่างที่เห็นก็ถูกระบายสีไว้เรียบร้อย
อา ค่ะ
ภาพถ่ายที่เน้นเนื้อหาไม่เน้นสีสันก็เลยดูโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นกราฟฟิตี้สีเหลืองเลยเหมือนว่าศิลปะสองแขนงเนี่ยก็เลยเสริมกันไปในตัว
ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าโจทย์ภาพถึงต้องเป็นขาวดำเนาะ
ใช่ค่ะ ช่างภาพหลายคนก็ไม่ได้คิดว่าจะแสดงแค่ภาพขาวดำนะคุณพยาก็มองไปถึงพื้นที่แถบนี้ค่ะว่าอยู่ตรงข้ามโรงแรมและมีชาวต่างชาติผ่านไปผ่านมาเยอะทีเดียวก็เลยตั้งใจเลือกบอกภาพที่เลือกภาพที่บอกความเป็นไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา อา ค่ะ
นี่เลยค่ะภาพช้างพ่นน้ำไปโดนหนุ่มน้อยควานช้างที่นั่งอยู่บนหลังพอดีนะคะสื่อถึงความสัมพันธ์ของคนและช้างค่ะสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของไทยที่ช้างตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลงอาบน้ำอยู่คนเดียวแต่ว่าก็เผื่อแผ่น้ำใสไปให้เด็กชายได้เย็นสบายไปด้วยกันฝีมือบุษราสุขพานิชนันหรือว่าป้าตุ้มค่ะไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพแต่ว่าใจรักนะคะก็เขาบอกว่ารออยู่ถึง30นาทีค่ะกว่าจะได้ภาพงวงน้ำที่สวยงามเมื่อกี้แล้วก็เห็นเป็นเลข9นะคะเป็นเลขมงคลก็ตั้งใจสื่อถึงรัชกาลที่9ในหลวงของไทยด้วยเหมือนกันค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ
บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้เน้นขายแต่ก็ใช่ว่าจะขายไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ภาพน้องแมวที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ค่ะก็เป็นภาพแรกที่ขายได้
ค่ะ
ช่างภาพใช้ชื่อว่า My Window ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถจับชั่วขณะที่แมวเนี่ยทำหน้าตาแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นได้
ค่ะ
เป็นอย่างดีเลยแล้วก็จัดวางองค์ประกอบให้อยู่ตรงกลางพอดีก็เลยทำให้มีคนสนใจซื้อภาพนี้ไปเพราะว่าดูเหมือนว่าพอเอาไปติดไว้ที่บ้านใช่ไหมคะก็ดูจะไม่ขัดตา
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนมีหน้าต่างเพิ่มด้วยนะในพื้นที่บ้าน
เหมือนมีหน้าต่างเพิ่มอีกใบหนึ่งค่ะ
ดูสร้างสรรค์
ช่างภาพคนนี้ค่ะบอกว่าแม้จะเคยขายภาพในแกลเลอรี่มาก่อนแต่ว่ามันเป็นอีกความรู้สึกเหมือนกันนะที่ได้ขายภาพในพื้นที่แบบนี้ค่ะก็ทำให้รู้สึกว่าคนเนี่ยก็สนใจไม่แพ้กันแถมยังได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะทั้งตัวศิลปินและก็ผู้ชมด้วยไปฟังเสียงช่างภาพทั้งสองคนกันค่ะ
ค่ะ
เดินมาแล้วก็มีคนมาแวะดูค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็สนใจว่าเอ๊ะมาทำอะไรกัน มีทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศ แล้วก็มีท่านหนึ่งเนี่ย เดินเข้ามา นะแต่ก็เข้าใจว่าท่านก็เป็นคนที่ชอบถ่ายภาพชอบรูปภาพอยู่แล้วนะก็มาถามว่ารูปนี้ของใคร
เพราะว่าพื้นที่อยู่ตรงนี้แล้วพี่ว่ามันอยู่กลางเมือง แล้วก็มีคนต่างชาติเดินมาเยอะ พี่ก็เลือกรูปที่มันจะแสดงความเป็นไทยออกมานะคะ อย่างเล่นรูปของพี่คือรูปช้าง รูปช้างก็มันก็เป็นสื่อเป็นไทย ทีนี้ไอ้ช้างพี่ก็มีเยอะอะทีนี้จะเอาช้างอะไรที่มันดูแล้วมันคนว่ามองแล้วว่าอุ้ยมันอิมแพก มันมีพลังนะ ก็เลยเลือกรูปช้างที่กำลังสะบัดงวงแล้วก็พ่นน้ำออกมา
ชาวต่างชาติที่มาชมก็ชื่นชอบกันนะคะ เพราะว่างานศิลปะที่เปลี่ยนเอาสิ่งสกปรกรกร้างเนี่ยให้เป็นสิ่งสวยงามใจกลางกรุงเทพก็ไม่ได้เห็นได้ในประเทศไทยบ่อยนักใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปพูดถึงในต่างประเทศหลายแห่งค่ะเขามีการแบบเปลี่ยนโรงงานร้างไปเป็นพื้นที่ศิลปะอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
แต่ว่าเมืองไทยค่ะเหมือนรัฐบาลเราแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องนักนะคะ แล้วก็อีกปัญหาสำคัญก็เรื่องมุมมองศิลปะของคนไทยที่บางคนเนี่ยก็ไปมองว่ามันเป็นเรื่องของเลอะเทอะหรือว่าบุกรุกมากกว่างานศิลปะใช่ไหมคะ EXIT Exhibition บอกนิดนึงว่าจะจัดแสดงค่ะอีกครั้งหนึ่งอีก2ครั้งในวันที่1และก็2มิถุนายนเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้จัดแสดงทุกวันนะคะ
ค่ะ
ก็ไปหาชมกันได้ค่ะ